เอ่อ เรียน ท่านรองผู้ว่าการจังหวัดนะครับท่าน ประธานหอการค้านะครับท่าน เอ่อ พี่น้องรวมถึง เจ้าของสถานที่ นะครับที่ใจแอนของพวกเรา วันนี้ครับ ทัศน์เนี่ย ที่ มีเป้าหมายนะครับ คือ เมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะครับการเป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเนี่ย ทางภูมิศาสตร์เนี่ย
ลำดับไปนะครับในวันนี้นะครับเนื่องจากว่าทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยของเรานะครับท่านมีภารกิจนะครับในการเพื่อที่จะทำให้ข่าวในวันนี้โดดเด่นมากขึ้นนะครับเพราะตรงนี้อะไรที่เป็นที่ไฮไลท์สร้างความสนใจนะครับแล้วก็ทำให้คนเข้ามาชมเข้ามาดูของเราเยอะๆนั่นเองนะครับ
ทททแล้วก็ไม่ได้เพลง ทุกท่านทุกภาคส่วนขนองค้าและขอกราบเรียนเชิญท่านผู้การเสือขึ้นมาข้างบนด้วยฮะ นิดหนึ่งมาอยู่นิดหนึ่งแล้ว เมื่อกี้ท่านเอ๋ท่านบอกไปแล้วเบื้องต้นอยู่ที่เจ็ดสิบล้านนะครับที่ในใจผมเนี่ยต้องมีสักเก้าสิบ นะครับถึงจะสวยและสมบูรณ์แบบเหมาะกับพื้นที่ ที่จะ หนึ่งคือความตั้งใจคือสนามแข่งที่มาตรฐานของเอเชีย นะของประเทศเลยระดับประเทศนี้แน่นอนอยู่แล้วของเอเชีย นะครับไม่ว่าจะเป็น เอนดูโรหรือว่ามอเตอร์คอร์ส อนาคตข้างหน้าแมตช์สองแมตช์สามแชมป์โลก ได้มาจะมาร่วมงานกับเราแชมป์เอเชียมาแน่นอนนะครับและแชมป์ประเทศไทยนี่มาแน่นอนอยู่แล้วแน่นอนอยู่ไม่ได้นะครับต้องมา ต้องมานะครับแล้วก็ สิ่งที่อย่างนี้ผมคิดว่าน่าจะสมบูรณ์แบบนะฮะในความตั้งใจของผม นะครับแล้วก็นิดนึงครับ ก็ฝาก ท่านผู้
ที่สามารถที่จะต้อนรับเพื่อนบ้านได้ นะครับภูมิศาสตร์ เมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพของเราเนี่ยประสบความสำเร็จได้อย่างไร นะครับกิจกรรมก็ดีงานประเพณีก็ดี นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคอนเสิร์ตอะไรต่างๆเนี่ยก็ดี นะครับเรามีมุมมองที่จะ มาเที่ยวเมืองเลยได้นะครับกิจกรรมของ Silver นะครับมาจับจ่ายใช้สอยมาอยู่นะครับครับก็ทำให้พี่น้องที่อื่นเนี่ยสามารถที่จะรู้ว่าเมืองเลยของเราเนี่ยที่ที่ที่ได้นำเรียนนะครับว่าการขับเคลื่อนเนี่ยในมิติของเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ย เราต้องเดินไปด้วยกัน
บูรณาการภาคส่วนที่เกี่ยวข้องจังหวัดเลยของเรามีความโชคดีว่า เรามีหน่วยงาน
แข่งรถตรงนั้นเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นก็ท่านก็คงจะเอาสิ่งที่ท่านเห็นหรือสิ่งที่ท่านทำคลุกคลีกับบริ
จริยาธร สุหูครับผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเลย นะครับวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง
นักท่องเที่ยวที่เข้ามา
มาพักแล้วนะครับก็ต้องมีที่ทานข้าวด้วยนะครับทุกท่านนะครับเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการรองรับแล้วก็การแข่งขันครั้งนี้นะผมเชื่อว่า
มอเตอร์ไซค์วิบากอย่างนี้จะมีสนามแข่งที่จังหวัดเลย ราชการต่างๆ สื่อมวลชนพี่น้องประชาชนเอาใจช่วยแล้ว
เพื่อคนจังหวัดเลยนะครับและก็เพื่อทุกๆมิติต่างๆเนี่ยมาดองนะครับความกินดีอยู่ดีนะครับเสริมเติมภาครัฐนะครับวันขอบคุณครอบครัวนะครับที่ ให้กำลังใจเฮียแจ้งทำสิ่งดี
คนสร้าง งานสร้าง <laughs> mini heart เลยครับรักนะจุ๊บจุ๊บ mini heart ครับ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
อ่า mini heart mini heart
นะครับรักนะจุ๊บจุ๊บเลยไม่ไม่
ครับเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์เวทีนิดนึงนะฮะเคลียร์เวทีนิดนึงนะครับครับเชิญท่าน ครับก็มีท่านผู้ว่าท่านใจแอนครับแล้วก็ครอบครัวด้วยกันนะครับอ่าป้าป้ามามาเอาคันเล็กเหรอไม่เอาคันใหญ่เหรอ
แล้วครับไอตอนตอนตอนอยู่บนรถเป็นไงบ้างเล่าบรรยากาศให้ฟังหน่อยเป็นอยู่บนรถเป็นไงบ้าง
อ๋อ ก็ วันนี้รู้สึกตื่นเต้นเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าไม่เคยนั่งไม่เคยขี่รถแข่ง
อืม
แถลงข่าวที่หวาดเสียวที่สุดแล้วใช่ไหมครับ
เป็น <laughs> เป็นการแถลงข่าวที่สนุกที่สุดแต่แต่รูปแบบการแถลงข่าวอย่างนี้ดีนะครับเพราะว่า
อืม อืม
จะได้ มีความสุขนะไม่ใช่ไม่ไม่เคร่งครัดไม่เคร่งเครียดเกินไปนะครับแล้วก็ทำให้สื่อถึง
อืม
พี่น้องที่จะมาร่วมแข่งขันได้ว่า มันแน่นอน
อืม
นะครับ
โอเคครับ